สวัสดีครับ อยู่กับ Nissan Almera ฮะ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกเป็น Nano Titanium Sputter Ceramic นะครับ จากวินวันนะฮะ นี่ฮะ ไทเทเนียมลดความร้อนสูงๆกันไปฮะ เลือกใช้บาร์หน้านะครับ สี่สิบ นะครับ ส่วนรอบคันเลือกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ นอกมืดในสว่างเป็นยังไงนะครับ มาดูจากเครื่องวัดกันเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้แสงส่องผ่าน อยู่ที่ประมาณนะครับ สิบ นะครับ แสงส่องผ่านได้ประมาณ สิบ นะครับ แสดงว่านอกมืดมากเลย การรังสี ยู วี ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ อาร์ ลดความร้อนรวมนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบหกจุดเก้า ตีว่า เก้าสิบเจ็ด นะฮะ ความร้อนเข้าได้แค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูด้านในกันหน่อยฮะ เนี่ยนอกมืดนะครับ เมื่อกี้เราเห็นนอกมืดเลยนะฮะ ด้านในเป็นไงครับ สว่างกิ๊บเลยนะฮะ นี่ฮะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบ นะฮะ ดู แปดสิบ นะฮะ ดู แปดสิบ ดูความเคียง แปดสิบ นะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวปิดประตูหน่อยฮะ ผมปิดประตูนะฮะ เราจะให้ท่านเห็นนะฮะ แบบนี้ฮะ นอกมืดแบบนี้เลยนะครับ นี่ นี่ครับ ด้านนอกมืดตึ๊บเลยนะฮะ แต่ด้านในมองสบายมากเลยนะครับ ใครสนใจ inbox สอบถามเพิ่มเติมทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ